มาแล้วครับขบวน 557 นะครับ หัวเดิมครับ CSR 5120 ครับ ไม่ได้พักครับผม วันนี้เช้ามาวันนี้ทำ557 ต่อครับ เมื่อวานทำ535 536 กับ เช้ามาทำ557 นะครับ ไม่รู้ว่าทำ536 กลับไปถึงแก่งคอยแล้วนี่ จะดับเครื่องหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เช้ามาก็ทำ557 เลยครับ เอ้า ไม่ใช่นี่ครับ ไม่ใช่นะครับ 5114 นะครับรถจักร แต่ว่าขึ้นในแขวงควบคุม ขอนแก่นนี่ลงไว้ว่า 5120 นะครับ แต่รถจักรวิ่งมานี่ 5114 นะครับ